สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแนนพาทุกคนมาพบกับตัวรถ V-Cross ปี 2024 คันด้านหลังของแนนเลยนะคะคันนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดเลยค่ะ เป็นสีส้มนาบลูมิไมก้านะคะ ซึ่งราคาตัวรถจะ อยู่ที่ 1,257,000 บาทค่ะ มีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดอยู่ 5 สีด้วยกันค่ะ จะเป็นสีส้ม สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ แล้วก็จะเป็น สีดำนะคะ เอ้ย สีขาวมุกดินะคะ ซึ่งสีขาวมุกนะคะ จะบวกค่าสีไปอยู่ที่ 7,000 บาทค่ะ อ่ะเนี่ยจะพาทุกคนนะคะไปดูว่าคันนี้นะคะ V-Cross รุ่นตัว M ตัวท็อปของเรานะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงแตกต่างจากปี 2023 จุดไหนบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ V-Cross ปี 2024 นะคะ เปลี่ยนตัวไหนบ้าง จุดแรกเลยก็จะเป็นตัวกระจังด้านหน้านะคะ พร้อมตัวสเกิร์ตรอบคันนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะกระจังด้านหน้าของเขาจะเป็นตัวสีดำโครเมียมค่ะ แล้วก็ย้ายตัวไฟเลี้ยวนะคะ ขึ้นมาอยู่ที่กรอบไฟ แบบเดียวกันกับตัวไฟหน้าไฟ daylight แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในตำแหน่งเดียวกันเลย ส่วนตัวด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอกค่ะ มีกรอบสีดำซึ่งตัดกับตัวสีรถแล้วก็เข้ากับตัวกระจังด้านหน้าที่ออกแบบมาใหม่เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจังด้านหน้าสีดำโครเมียมนะคะ เรียกง่ายๆเนาะ แล้วก็ตัวสเกิร์ตนะคะ ก็จะดูเข้ากันทั้งหมดเลยกับตัวซุ้มล้อเนาะเพราะว่าเขาเป็นชิ้นส่วนที่มาจากตัวโรงงานเหมือนกันเลยค่ะ มาดูด้านข้างฝั่งนี้บ้างฝากระโปรงก็ออกแบบเป็นเส้นแนวตรงนะคะ มีมิติดูเด่นชัดนะคะ นี่ ซุ้มล้อนะคะก็จะมีลวดลายตกแต่งเพิ่มเติมออกแนวแบบสปอร์ตสปอร์ตแล้วก็ล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อที่เซลแนนเอามาเปลี่ยนด้านนอกนะคะ จะไม่ใช่ล้อเดิมที่มาจากตัวโรงงานเนาะจะเป็นล้อยี่ห้อ Oasis นะคะ ตัวนี้จะเป็นออกแนวสไตล์ออฟโรดหน้ายางก็จะเป็นตัวพวกยางเลนโซ่พร้อมตัวลุยๆเลย ดอกยางใหญ่ๆ 265/65 นะคะ ขอบ 18 เนาะ นี่บันไดข้างค่ะ ตัวกรอบไฟเลี้ยวก็จะมีอยู่ด้านข้างกระจกด้วยนะ แบบนี้เลย โครเมียมดำตัดกับสีดำด้าน ตัวนี้เป็นที่จับ สีดำพร้อมตัวที่เปิดตัวรถนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวพาดูรอบคันก่อนจะเข้าไปดูด้านในทีเดียว นี่ โรบาร์ด้านหลังนะคะ ก็จะออกแบบลวดลายมาให้ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ คิ้วล้อก็ดูเด่นมากขึ้น ตัวไฟท้ายนะคะ อันนี้ตัวโลโก้สติกเกอร์ diff lock เปลี่ยนใหม่เหมือนกัน ไฟท้ายนะคะ ออกแบบดีไซน์มาใหม่เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟเลี้ยวไฟเบรกนะคะ จะอยู่ตำแหน่งบนล่างแบบนี้เลยค่ะ ไฟเบรกเขาก็จะมี ตัวแสงสีแดงๆเนาะ3กรอบแบบนี้เลยนะคะ ลายฝากระโปรง ลายฝาท้ายนะคะเปลี่ยนใหม่ นี่ เป็นยังไงบ้างชอบสีส้มสีใหม่ของเราหรือเปล่า สีจริงสวยนะคะสีสด พอมาอยู่กับไฟในห้างก็จะดู สีสว่างสว่างเข้มๆแบบ แล้วแต่มุม ของตัวไฟที่ตกใส่ตัวรถนะ เป็นยังไงหรือลูกค้าจะเอาตัวล้อที่เป็นล้อขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะล้อขอบ20ก็จะดูเต็มซุ้มล้อมากขึ้นนะคะเดี๋ยวแนนพามาดู ด้านในกันบ้าง ตัวภายในนะคะตัวแผงประตูก็จะเปลี่ยนทั้งหมดเลยมีลวดลายนะคะ ตัวล็อกประตูตัวปรับเปิดปิดของตัวเลนกระจกนะคะแล้วก็ตัวพวงมาลัย ตัวนี้นะคะเปลี่ยนแปลงนะ อยากอาจจะเปลี่ยนแบบ ลวดลายนิดหน่อยตัวนี้ก็จะเป็นตัวโหมด A off โหมดประหยัดพลังงานประหยัดน้ำมันนะคะตัวปรับไฟแล้วก็ตัวเปิดปิดฝากระโปรงฝาน้ำมันนะคะ ลวดลายคอนโซลตกแต่ง เหมือนดอกไม้ญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าเป็นรถญี่ปุ่น ตัวนี้นะคะตัวเบาะสีเบาะนะคะ สีจริงก็จะดูเข้มกว่าในวิดีโอแนนถ่ายนะแล้วก็จะเป็นตัวลวดลาย ตัดตัวหนังสือคูแม็กออกแต่ว่ายังเป็นเบาะคูแม็กนะคะทุกคนแบบนี้เลย ตัวเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางฝั่งคนขับนะคะ มาเนี่ยจะพามาดูด้านในกันมีที่จับ ด้านบนก็มีนะคะด้านข้างด้านบน อันนี้ ตัวหน้าจอหน้าปัดนะคะเดี๋ยวลองทำท่าตอนนี้อยู่ในห้างเนาะไม่รู้ว่ามันจะเปิดได้ไหมพุชสตาร์ทนะ ระบบก็จะแจ้งเตือนนี่ เป็นตัวดิจิตอลเนาะ ตัวสีฟ้าๆทุกคนเห็นไหมตัวนี้มันจะเป็นตัวเข็มเลขไมล์ที่เป็นเหมือนระบบดิจิตอลของตัวรถ ตัวท็อปของเราเลยนะคะมีตั้งแต่เกรดตัว Z ขึ้นไปเลยนะคะแล้วก็จะบอกตัวตำแหน่งว่าตัวรถเราประตูฝั่งไหนปิดไม่สนิทอย่างเช่น4ประตู V-Cross คันนี้นะคะเซลแนนปิดไม่สนิทอยู่ที่3ประตูเลยทุกคน แล้วก็จะเป็นตัวบอกตัวเข็มน้ำมันนะคะตัวนี้ถ้าเต็มถังมันจะไปอยู่ตัว F นะคะหรือว่าตัวครึ่งหนึ่งแต่ทุกคนงงว่าเติมน้ำมันเท่าไหร่ก็ทำไมไม่เต็มถังเต็มแล้วนะคะทุกคนตัว F คือเต็มแล้ว นี่อันนี้ตัวบอกความร้อนอยู่ฝั่งซ้ายมือเนาะ ถ้าเราจะเลื่อนดูพวกทิป A ทิป B มันก็จะอยู่ฝั่งตัวพวงมาลัยตัวนี้เลยนะคะ ตอนนี้จะเป็นโหมดตัวปรับ cruise control นะคะหรือว่าจับความเร็วตามรถคันข้างหน้าอันนี้ตัวกะระยะในการจับความเร็วตามรถคันข้างหน้านะคะ เราลองกดก่อนว่าปิดประตูไม่สนิทมันจะทำงานไหมไม่ทำงานนะ ตัวนี้เราต้องปิดระบบประตูให้สนิทนะคะ เพราะว่ารถมันจะ save ตัวการขับขี่ของลูกค้าด้วย ถ้าเราปิดประตู แล้วมันแจ้งเตือนอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ก็อย่างเช่น เราจะออกตัวไป เราลืมดึงเบรกมือไหม เราปิดประตูสนิทหรือเปล่านะคะ ให้มาดูเนาะ ระบบมันจะ save ลูกค้าเยอะอยู่ แล้วก็ตัวหน้าจอนะคะ จะเป็นจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วค่ะ ก็จะบอกตัวทิศทางตัวรถว่าตอนนี้รถเราจอดอยู่ทางทิศไหน องศาอะไรนะคะ นี่บอกข้อมูลวันที่เวลา ตั้งค่า สามารถตั้งค่าตัวระบบของตัวรถได้เลยนะคะ ผ่านตัวนี้ตัวระบบนะคะ ทุกคนมันคือง่ายมากเลยนะ แบบนี้ง่ายจริงๆ อันนี้ตัวแสดงผลของตัวหน้าจอโครงสร้างภาพนะคะ อันนี้ตัวเชื่อมบลูทูธสามารถเชื่อมได้ประมาณ6เครื่องได้ขึ้นไป วันนี้ก็จะเป็นตัวสัมผัสกับตัวจอเลย แต่ก่อนมันจะเป็นตัวแมนนวลนะทุกคน นี้ตัวรถคือบอกองศา นี่เห็นไหมที่แนนบอกมันจะเป็นตัวระดับจับความเร็วคู่กับตัวนี้เลยเนี่ย องศาเนี่ย ตัวนี้ โอ้ตัวนี้นะคะ นี่เห็นไหมจับความเร็วตามรถคันข้างหน้านะคะ จะเป็นแบบนี้เลย มาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่ควบคู่กับตัว Air Dart ด้านบนตัวนี้นะคะ เรามากดได้เลยว่าเราจะตั้งค่าแบบไหนจุดอับ การแจ้งเตือนความเหนื่อยล้าตัวนี้คือเพิ่มขึ้นมาให้นะคะ มาขออนุญาตปิดตัวนี้ก่อน อยู่ในห้างเดี๋ยวเขาจะโดนใบเตือน ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดปรับแอร์แยกอุณหภูมินะคะสองฝั่งซ้ายขวาเนาะแล้วก็จะเปลี่ยนตัวรูชาร์จนะคะ เป็นรูชาร์จ Type C แบบนี้เลยค่ะ หน้าหลังเนาะระบบ Diff Lock 4x4 ก็จะเพิ่มโหมด Rush Terrain มาให้เรานะคะ โดยปกติแล้ว Rush Terrain ตัวนี้นะคะ Rush Terrain ตัวนี้ที่เพิ่มมาให้ ตัวนี้ปกติจะอยู่ในรุ่นตัว Mu X นะคะ ที่เป็น 4 wheel แต่ว่าปี 2024 V-Cross ตัวกระบะก็เพิ่มตัว Rush Terrain มาให้ควบคู่กับตัว Diff Lock นะคะ Rush Terrain ดียังไงก็คือช่วยส่งกำลังทั้ง 4 ล้อเลยนะคะทำงานก็จะทำงานง่ายมากขึ้น ช่วยออกกำลังของตัวล้อนะคะ ทั้ง 4 ล้อได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ตัวเกียร์ ถ้าเป็นรุ่น M นะคะ ตัวท็อปเขาจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะนี่ถ้าเราชอบเกียร์ manual ก็จะเป็นตัว Z แล้วก็ ZP นะคะทุกคน ตอนนี้ก็จะเป็นโหมดทางลาดชัน แล้วก็ปิดสัญญาณ P off ก็คือสัญญาณแจ้งเตือนรอบคันนะคะแบบจุดนี่แบบนี้ นี่ สีเบาะจริงก็จะประมาณนี้นะทุกคน ด้านท้ายนะคะ อย่างที่แนนแจ้งไปก็จะเปลี่ยนตัวรูชาร์จตัวนี้ เปิดไฟอีกแล้ว ไฟเราก็จะมีเยอะอยู่ ด้านท้ายนะคะที่เปลี่ยนก็ จะเป็นตัวปุ่มชาร์จนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Type C เลย แบบนี้นะคะ ตัว Type C แบบนี้ แล้วก็มีแอร์แยกด้านหลังนะคะ ให้ กับตัวด้านหน้าเนาะ แอร์หน้าหลังแยกส่วนกันมีที่วางของห้อยของให้นะคะ แล้วก็มีที่พักแขน ดึงลงสะดวกง่าย ที่วางแก้ว ISUZU มีเยอะมากไม่ต้องห่วงเลย ตัวแผงประตูด้านข้าง มีที่จับ ขึ้น นะคะ ขึ้นตัวรถแบบนี้เลยค่ะ ปิดไฟก่อน ชอบตัวไหนสีอะไร ทักหาเซลแนนได้เลยนะคะ อยากแต่งจุดไหนบันไดข้าง ชุดแต่งแฮมเมอร์กันชนหน้าหลังนะคะ เซลแนนจัดให้ได้หมดเลยนะคะ แบบนี้เลย โอเค วันนี้ขอตัวนะคะ